ตลกดีครับที่รัฐบาลเริ่มแสดงออกถึงความกลัวแล้วว่าจะอยู่ไม่ได้ พอเขาเลือกที่จะพูดรัฐบาลเลือกปิดปากเขาอย่างเงี้ยคือผมว่าตกใจงงเหมือนกันครับตอนที่รู้ว่าของผมโดน ยุยงปลุกปั่นครับ116แล้วก็โดนพวกแบบพรบคอมความสะอาด
เราที่อยากจะให้เล่าถึงคดีนี้หน่อยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็โดนด้วยเหมือนกัน
คือของผมครับมันคนละแบบคือของผมมันคือขึ้นเวทีม็อบเลยอ่ะอันนั้นมันก็โอเคเข้าใจได้มันมีความแบบผิดกฎหมายอะไรอยู่อย่างเงี้ยแต่อย่างของน้องเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงออกในโซเชียลในการแบบ call out โซเชียลซึ่ง มันไม่ควรจะโดนสำหรับผมนะมันไม่ควรโดน
อืมจริงๆของเราคือคดีอะไรอะคะ
ของผมโดน ยุยงปลุกปั่นครับ116แล้วก็โดนพวกแบบพรบคอมความสะอาดการ ลุกล้ำสิทธิพื้นที่จราจรอะไรเงี้ยฮะของผมมันเป็นเรื่องของม็อบแต่ของศิลปินที่เขากำลังจะโดนหรือว่าน้องเมลีที่โดนมาแล้วเนี่ยมันคือเรื่องโพสต์เฟซบุ๊กเลยอะที่แบบ
อืม
อารมณ์เหมือนเขาเอาแล้วปากเสียงดังไปหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะอย่างวันนี้รู้สึกตกใจไหมคะที่จู่ๆน้องก็โดนคดีนี้มา
ตกใจงงเหมือนกันครับตอนที่รู้ว่าน้องโดนแล้วก็พอเมื่อวานมีคือจริงๆผมเข้าใจว่าไอ้ที่สนธิยายื่นเมื่อวานอ่ะมันอาจจะคนละเคสกับวันนี้ด้วยนะมันเหมือนจะเป็นอันนั้นมันเป็นตรวจสอบไม่รู้ว่าทางกฎหมายเขาดำเนินการยังไงมาก่อนแล้วหรือเปล่าแต่ว่าก็ตลกดีครับที่รัฐบาลเริ่มแสดงออกถึงความกลัวแล้วว่าจะอยู่ไม่ได้
อืมจริงๆคือพอเรารู้แบบนี้ว่าน้องมิลลิโดนเพราะว่าการออกมา call out เรารู้สึกว่าอันนี้มันทำให้ลดความลดสิทธิขั้นพื้นฐานใดๆของศิลปินด้วยไหมคะ
คือลดจนไม่เหลือแล้วครับศิลปิน ทีมงานนักดนตรีเองตกงานกันมาไม่มีงานกันมาเป็นปี2ปีแล้วเขาเลือกที่จะต้องแสดงออกตามวิธีที่เขาถนัดนั่นคือเขาเป็นปากเป็นเสียงประชาชนเขาทำผลงานเพลงออกมาพอเขาเลือกที่จะพูดรัฐบาลเลือกปิดปากเขาอย่างเงี้ยคือผมว่าเขากดคนจนจมจนไม่มีที่ยืนแล้วครับ
ค่ะการที่ถูกมิลลิโดนแบบนี้ค่ะมันทำให้ดาราหลายๆท่านเนี่ยกลัวขึ้นไหมคะแต่ว่าหลายๆล่าสุดก็มีหลายดาราหลายคนก็ออกมา call out เยอะขึ้นด้วยนะ
ผมว่าตอนนี้มันข้ามจุดไปกลัวความกลัวไปแล้วครับคือกลัวโดนกฎหมายกับกลัวตายผมว่าคนต้องเลือกแล้วว่าคุณจะอยู่เฉยๆแล้วรอวันตายหรือเปล่าโดนกฎหมายโดนจับกับนอนอยู่เฉยๆติดเชื้อโควิดหรืออะไรตายไปก็มีค่าเท่ากัน
อืม ค่ะอย่างที่คดีของน้องโดนเนี่ยก็คืออาจจะเป็น หมิ่นด้วยการโฆษณาใช่ไหมคะอันนี้เราคิดว่าน้องจะรุนแรงขั้นสุดอาจจะโดนประมาณไหนหรือว่ารอดจากคดีนี้ง่ายๆอะคะ
คดีหมิ่นผมว่าถ้ามีค่าปรับมันก็คงไม่ได้เยอะครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นหมิ่นของน่าจะเป็นเรื่องของการหมิ่นรัฐบาลหมิ่นเขาเรียกว่า call out ด่ารัฐบาลอะไรเงี้ย ไม่น่าจะเป็นอะไรเยอะหรือไม่แน่ใจเรื่องกฎหมายเหมือนกันแต่คิดว่าคดีมันเล็กแล้วก็ คนที่อื่นที่จะอาจจะโดนหรืออะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องกลัวผมว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องที่เราต้องสู้ครับเพื่อเสียงของเรายังคงมีพลังอยู่
ค่ะอย่างอีก12รายชื่ออีก11คนที่เหลือค่ะจริงๆทุกคนควรสมควรที่จะแบบนี้ด้วยไหมคะ
ผมว่าไม่มีใครควรโดนอ่ะหมายถึงว่าในแง่ไม่ว่าจะวิจารณ์เรื่องวัคซีนหรือเรื่องอะไรก็ตามอ่ะเพราะว่าเรา เราคงไม่พูดแล้วกันว่ารัฐบาลพูดอะไรให้เราเชื่อถือแค่ไหนแต่ว่าทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วดารานักแสดงเขามีปากมีเสียงมาถึงเวลาจุดหนึ่งเขาต้องการแสดงออกในจุดนี้เพื่อเรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะฉะนั้นกฎหมายผมว่ามันก็ต้องไปตรวจสอบแล้วครับว่า ตำรวจใช้กฎหมายเพื่อเล่นงานประชาชนหรือเปล่าหรือว่าตำรวจทำตามกระบวนการโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรเลยตามคำสั่งมาอย่างเดียวหรือเปล่า
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงกฎหมายไทยหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองบ้างไหมคะ
ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานในกฎหมายเนี่ยในศาลในอะไรต่างๆเขารู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ในประเทศไทยครับ มีการยื่นคดีแกล้งหรือว่าปั่นป่วนให้ทั้งม็อบทั้งอะไรต่างๆให้แบบอารมณ์เหมือนปิดปากประชาชนอย่างเงี้ย คนในระบบยุติธรรมทั้งหมดอะผมว่าเขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้มันคงมีบางอย่างที่เขาไม่กล้าออกมาอยู่ผมว่า ตอนนี้ดารากล้าแล้วคนกล้าแล้ว เหลือคนทำงานในหน่วยงานราชการทั้งหมดนี่แหละครับที่ต้องกล้าตามขึ้นมาเพื่อให้พวกเรารอดกันทั้งประเทศอะผมว่า ถ้ารัฐบาลพาเราไปไม่ได้เราก็ต้องช่วยกันเองให้รอดกันไป
ใครนี่อยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยบ้างไหมคะ
การปกครองครับผมว่าเลือกตั้งก็ต้องไม่รู้ว่าเลือกตั้งรอบหน้ามันจะแก้ได้แค่ไหนรัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้สวยังอยู่อย่างเงี้ยผมว่าทุกอย่างมันต้องแก้ให้หมดแล้วประชาชนต้องเข้มแข็งต้องรวมกันเป็นพลังให้ได้ครับเพราะว่ามันคือความเป็นอยู่ของเราอ่ะเราไม่อยากเห็นคนตายบนถนนอีกแล้วครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ